สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใคร ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง สำหรับคลิปเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินที่น่าจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่าง เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ ถ้าชอบการอ่านไพ่อ่านดวงสไตล์นี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะคะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีตุลทุกคนเลยเป็นยังไงกันบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจ บางคน ปีที่แล้วยังมีแฟนอยู่เลยนะคะ ปีนี้ มาอยู่ในโหมดของความโสด แต่สำหรับบางคนเนี่ย ปีที่แล้วโสดนะคะ ปีนี้มา ก็อยู่ในโหมดของคนมีแฟนนะคะ เรื่องราวบางอย่างมันอาจจะ ไม่จำเป็นจะต้องฟิกอยู่ตลอดไปนะคะ แต่อยู่ที่ว่าหัวใจของเราแข็งแรงพอไหม มีความสุขไหมนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม อยากให้ราศีตุลมีความสุข เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ อืม อย่าฝากความหวังหรือความสุขไว้ที่ใคร จงสร้างมันขึ้นมา โอเค อะ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีตุลคนมีแฟน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอดูนิดหนึ่งว่าคนมีแฟนที่ผ่านมาเป็นยังไง บางคนดีลกับต่างชาติต่างภาษา คนที่อายุมากกว่า มีฐานะหรือมีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงกว่า อาจจะเป็นราศีเมษลัคนาเมษได้ด้วยนะคะ แล้วก็ราศีมังกรลัคนามังกรได้ด้วย มีในเรื่องของ ความรักความหลง ความหึงความหวงที่เต็มไปหมดเลยใครบางคนก็ร้อนแรงเชื่อแต่ความคิดของตัวเขาเองนะคะ อ่า แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะมีการพูดคุยกันมั่นหมายกันก็ได้นะคะ สู่ขอกันมั่นหมายหรือ เริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่จริงจังมากยิ่งขึ้น ช่วงจังหวะที่ผ่านมาใครบางคนอาจจะเสน่ห์แรงมากจนเกินไปจนทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหึงหวงนะ มีพลังงานของความหึงหวงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่า ตอนนี้แฟนราศีตุลรู้สึกกับราศีตุลว่ายังไงบ้างนะคะ เขาเห็นคุณเป็นยังไง คุณคือความมั่นคงของเขา คุณคือครอบครัวของเขา คุณคือคนที่เข้ากันกับเขาได้ดีที่สุดนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม เป็นคนเก่ง แล้วก็คุณเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาก็ได้นะ หรือว่านิ่งมากกว่า คุณเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา เป็นความรักที่เป็นกัลยาณมิตรจริงๆอะนะคะ หวังดีต่อกัน คุณกับเขาอาจจะเติบโตมาด้วยกัน แล้วก็คบหาดูใจกันมานาน บางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าที่เคยเลิกลากันไป แล้วก็วนกลับมานะคะ มีความอบอุ่น มีความสบายใจเมื่ออยู่กับคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะแตกต่างกันด้วยอายุอย่างไรก็ตาม เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นเด็กน้อยมากกว่าเขา น่ารัก ตะมุตะมิ น่าทนุถนอมนะคะ อ่ะ มาดูต่อ มาดูซิว่าครึ่งหลังนี้คนคนนั้นจะ action อะไรกับชาวราศีตุล แฟนราศีตุล The Fool ห้าถ้วยค่ะ สิบดาบ แล้วก็สิบถ้วย เขาอาจจะทำอะไรที่เอาแต่ใจตัวเอง ตามใจตัวเอง ท่องเที่ยวล่องลอยนะ ไปเที่ยวไม่บอกหรืออะไรใดๆนะ ทำตัวเหมือนโสดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีคุณกับเขาอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว ไปเที่ยวผ่อนคลายกัน ลองทำอะไรใหม่ๆดู แต่มันมีสภาวะของห้าถ้วยกับสิบดาบนะ อาจจะมีความเจ็บปวด เสียใจ เรื่องเก่าๆ มันอาจจะปะทุขึ้นมา ทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกอยู่ในโหมดดราม่าอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่ามันมีสิบถ้วยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณจะปรับความเข้าใจกันได้ คุณกับเขาเนี่ยเขาจะมาอยู่ด้วยกันกับคุณ เป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่ามีงานเลี้ยงฉลองอะไรร่วมกันนะคะ หรือพาเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ สำหรับบางคนอาจจะมีข่าวดีก็ได้เนาะ อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักราศีตุล คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังมกราคมนี้นะคะ สามถ้วย สี่ดาบ สิบถ้วย แล้วก็หกไม้นะคะ ความสัมพันธ์ ที่มันอาจจะมีปัญหาอะไรบ้าง เขาอาจจะดูเงียบเฉย นิ่งเงียบไปนะคะ หรือบางทีแฟนราศีตุลอาจจะไม่สบายก็ได้เนาะ ท้ายที่สุดแล้วยังไงเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาก็ปลองดองกัน ยังห่วงใยใส่ใจกัน สำหรับบางคนเนี่ย ความสัมพันธ์พัฒนากันมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ยกระดับกันมากยิ่งขึ้น มีข่าวดีก็ได้นะ อาจจะแต่งงานหรือพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ยังดำเนินกันไปได้ด้วยดีนะ อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่า ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีตุลเขาจะบอกว่าอย่างไร เราหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอ เราอยากให้เธอเป็นของเราแค่คนเดียว เธอบอกว่าเธอรักเราแต่เธอรู้ไหมว่าความรักคืออะไร เธอรู้ไหมว่าตอนที่เธอไม่งอแงเธอน่ารักมากเลย ต่อมานะคะ การ์ดออราเคิล ความรักราศีตุลคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ ครึ่งหลังนี้ Backstabbing แทงข้างหลังอะไรเนี่ยนะคะ อืม ยังไง หัวใจที่เจ็บปวดนะคะ ความเจ็บปวด เจ็บปวดหัวใจ ความเจ็บปวดต่างๆนานานะคะ การเสียความรู้สึก สถานการณ์บางอย่างที่มันเคยทำร้ายเราทั้งสองคนในที่ผ่านมา มันอาจจะยังติดขัดติดค้างระหว่างกันและกันนะคะ ปมดราม่าต่างๆนานา มันอาจจะเป็นผลในระหว่างคุณกับเขา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานะสถานการณ์บางอย่างที่หมายถึงการถูกแทงข้างหลังเนี่ย การนอกใจก็ได้นะคะ หรือการไปทำอะไรที่ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกน้อยใจเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันจะ เกิดจากตัวคุณเองหรือตัวเขาเองนะคะ มองว่าระหว่างคุณกับเขามันมีในเรื่องของความหึงหวง มีใครบางคนที่ อยู่ในห้วงของ การท่องเที่ยวอะไรต่างๆนานาเนี่ย หรือเข้าสังคมเยอะเป็นพิเศษจนทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดรู้สึก ไม่ค่อยโอเคนะคะ รู้สึกน้อยใจเสียใจ รู้สึกบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลา ซึ่งบางทีอาจจะเป็นราศีตุลก็ได้นะ ดูสิ สามถ้วยนะคะ ลันลา แล้วก็ ตัวเขาอาจจะเจ็บปวดอยู่ก็ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้น หรือบางทีอาจจะเป็นตัวเขาเองอาจจะเป็นคนก่อเหตุเหล่านั้นก็ได้นะคะ ดังนั้นบางช่วงเนี่ยเขาอาจจะดูเงียบๆนิ่งหายไป ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังต่างๆนานา เขาก็รู้สึกว่าเขาเจ็บปวด กับการกระทำที่เขาได้ทำไปเหมือนกัน หรือเป็นสิ่งที่คุณทำกับเขานะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่จะต้อง เยียวยารักษาบาดแผลกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ความรักก็ยังสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เดินต่อร่วมกันได้ ถ้าคุณยังอยากจะไปต่อกับเขานะคะ ขอให้ราศีตุลคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อาจจะเป็นคนเก่าที่เราเลิกลากันก็ได้นะคะ หรือว่าไทม์ไลน์กับคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ย สำหรับเราแล้วเนี่ยเรายังรอเขาเสมอติดติดหล่มกับเขานะ ทั้งๆที่มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้น มีคนใหม่ๆเข้ามานะ แต่เหมือนว่าเราก็ยังเต็มใจที่จะรอเขาอยู่หรือเปล่า <laughs> สำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับบางคนเองก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาติดต่อกลับเข้ามานะ คนที่ไม่ชัดเจนกับเราเนี่ย มามาหายหายผุผุโผล่หรือเปล่า อ่า แล้วก็บางคนอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้ด้วย มีแนวโน้มว่าราศีตุลอาจจะมีความรักคนใหม่ๆเข้ามาไง อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้คนคนนั้นรู้สึกกับราศีตุลว่ายังไงบ้างคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นธาตุดินก็ได้นะ มังกรพฤษภกันนะคะ สำหรับเขาแล้วเขารู้สึกว่าราศีตุลใจนิ่งใจเย็นมากกว่าเขา เป็นผู้ใหญ่มากกว่า แล้วก็อาจจะมีฐานะการเงินที่มากกว่าเขานะคะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วย แต่คุณก็ดูหน้าเด็กนะ เขารู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งเวลาที่อยู่กับคุณ เขาอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้ หรือเพื่อนเก่า หรือคนที่เราเคยรู้จักกันมาเนิ่นนานนะคะ อาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้ ตัวคุณเองเนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรัก เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเฉย คุณอาจจะรู้สึกหลาบจำเกี่ยวกับในเรื่องของความรักในที่ผ่านมาก็ได้ ดูเหมือนว่า เขามองว่าคุณปิดกั้นในเรื่องของความรักอยู่ ดูนิ่งๆเงียบๆหายไปอะไรประมาณนี้ แต่คุณเองอ่ะเป็นคนที่ ชอบที่จะเรียนหรือ ทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นคนมีไฟอยู่ตลอดเวลา มีโครงการอะไรตลอดนะ เป็นคนที่ มีไอเดียนะ นะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้คนคนนั้นจะ action อะไรกับชาวราศีตุล คนที่ไม่ชัดเจน คนที่ไม่ชัดเจน <laughs> เจ็ดไม้ แปดไม้ The Fool แล้วก็อัศวินดาบนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วย เขาจะพยายามเข้ามาใกล้คุณนะคะ อาจจะมีอุปสรรคมากมาย หรือเขาพยายามที่จะเอาเอาชนะใจคุณให้ได้ อาจจะมีการส่งข้อความเข้ามารัวๆ หรือการเข้ามาพบเข้ามาเจอ แล้วตัวเขาอาจจะชวนคุณไปเที่ยวนะคะ ไปเปิดใจไปปล่อยใจ <laughs> อาจจะไปเที่ยวกลางคืนก็ได้ หรือไปเที่ยวกลางวันก็ได้ ไปเที่ยวท่องเที่ยวตามธรรมชาติอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ หรือชวนคุณไปทำอะไรที่ไม่เคยทำนะคะ เอ่อ ไปลองทำอะไรที่มันเสี่ยงๆดูบ้าง <laughs> ชีวิตอาจจะอยู่ในกรอบมากจนเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยรู้สึกน่าเบื่อนะคะ เขาอาจจะชวนคุณไปไร้สาระอะไรประมาณนี้เนาะ ให้ไปแบบสนุกสนานบันเทิงผ่อนคลายบ้าง อ่ะแล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะเข้ามาพบเข้ามาเจอแบบกระทันหันรวดเร็วนะคะ ตามที่หัวใจเขา อยากจะ ได้คุณน่ะ <laughs> อยากจะใกล้คุณสิ อยากจะสื่อสาร หรือบางทีเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้นะ มันเหมือนแบบพอเราคิดถึงใคร เราอยากคุยอยากอะไรประมาณนี้ เราก็จะรีบส่งข้อความหาหรือว่ารีบไปหาเลยนะคะ อืม ประมาณนั้นแหละสิ่งที่เขาจะทำ ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักราศีตุลกับคนที่ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหนึ่งถ้วยสามดาบ อัศวินถ้วยนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วย สำหรับราศีตุลนะ ความรักเนี่ยเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาพูดคุย ไม่รีบเร่งอะไรใดๆนะคะ อาจจะเป็นความรักที่แตกต่างวัยเราอาจจะอายุมากกว่าเขาได้ด้วย ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะมีความรัก ใหม่ๆเข้ามา <laughs> ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากใจสำหรับชาวราศีตุล เพราะที่ผ่านมาคุณปักหมุดปักไมค์ไว้ที่เขาคนเดียวนะคะ คุณจะรอเขาแค่เพียงคนเดียว แต่เหมือนว่าช่วงจังหวะนี้อาจจะมีใครบางคนที่มาพูดคำหวานๆกับคุณ หรือมาแสดงท่าทีกับคุณทำให้คุณอ่อนไหว กับเขานะคะ ดังนั้น อาจจะเป็นเรื่องราวบางอย่างที่คุณรู้สึกลำบากใจก็ได้ หรือบางทีเนี่ย คนคนนั้นอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะ คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่เราอาจจะไม่ค่อยยินดีสักเท่าไหร่ หรือยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีคนคนนั้นอาจจะยังมีใครที่ เกาะแข้งเกาะขาเขาอยู่นะคะ ที่ตามมาด้วย เนี่ยมันมีสามดาบไงทุกคน อืม บางคนก็อาจจะเจ้าชู้เนาะ อันนี้ก็ แล้วแต่บุคคลเลยนะคะ ดังนั้นมองว่าความรักราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงจังหวะนี้อาจจะมีรักใหม่รักซ้อนเข้ามา รวมไปถึงคนที่ไม่ชัดเจนอาจจะเข้ามาขอความชัดเจน แต่ว่าฉันก็ยังพ่วงมาด้วยใครก็ไม่รู้นะคะ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูข้อความนะคะว่าถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีตุลเขาจะบอกว่าอย่างไร เธอมีอิทธิพลต่อร่างกายและหัวใจของเราอย่างไม่ต้องสงสัย ที่เราเงียบไปเพราะเราต้องโฟกัสที่ตัวเอง เราอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ เราเงียบไปเพราะ เราไม่อยากทะเลาะกับเธอด้วยเรื่องไร้สาระ เรารู้สึกดีใจที่มีเธออยู่ในชีวิต เขาค่อนข้างรู้สึกดีกับเรานะคะ อืม อ่ะ ต่อมาการ์ด Oracle นะ มาขยายซิว่ายังไงนะคะ ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ ครึ่งหลังมกราคม ขอหนึ่งใบ ว้าว Blowing Kiss นะคะ ความรักที่จะได้รับรักตอบกลับคืนมา เออ มีการ return ได้ด้วยเนาะ เออ ความรักที่ได้รับตอบกลับมา แสดงว่าได้ความรักนะเนี่ยทุกคน เขารู้สึกดีกับเรานะคะ รู้สึก รู้สึกรัก รู้สึกชอบ แต่บางทีเนี่ย สามดาบ บางทีเวลาพูดคุยกันนานๆ เราทั้งสองคนอาจจะคุยกันไม่ค่อยลงรอยกันไง ก็เลยจะมักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระนะคะ แต่จริงๆ เขาก็รัก เขาก็หลงเรา เขาก็ชอบเรานะ เออ สำหรับบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีใครเนาะ ในประเด็นสามดาบนี้ แต่เป็นการที่เราสองคนเหมือน มีความคิดที่แตกต่างกัน หรือบางทีเวลาคุยกันเนี่ย อาจจะชอบพูดทิ่มแทงใจกันและกันก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้ราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีตุลคนโสด สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ ราศีตุลคนโสด บางคนเนี่ย บาดแผลยังฝังใจนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ แต่เราก็รู้สึกว่ายังไม่ตรงเป๊ก ยังไม่ถูกใจ บางคนอาจจะลุยเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออยู่กับสังคมเพื่อนฝูง ก็สบายใจดีนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเจอใครบางคนก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นความรักที่เป็นทางไกล หรือพอพบเจอแล้วคิดว่าจะใช่นะคะ แต่อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เสียความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่า งั้นไม่เป็นไร ฉันไปหาป้ายหน้าก็ได้ ต่อมา มาดูนะคะว่า ครึ่งหลังมกราคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับ ราศีตุลคนโสด ใบเดิมยังมานะคะ ความเจ็บปวดที่ยังฝังแน่นอยู่ในจิตใจ ความรักสามเศร้าต้องระวังนะทุกคน สีไม้ยังมาเหมือนเดิม เขาอาจจะป้วนเปี้ยนในที่ทำงานหรือที่เรียน เดียวกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่า ในที่เราใช้ชีวิตประจำวันบ่อยๆเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะเคยคบหาดูใจกันมาก่อน แล้วก็เลิกลากันเนาะ แล้วก็เหมือนราศีตุลอาจจะยังรอคนเก่าๆอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คุณกำลังคิดถึงแล้วก็หวั่นไหวถึงใครบางคน ใครบางคนที่ทรงอย่างแบด เลยทำให้เราแซดอย่างบ่อยนะ ราศีมังกร ลัคนามังกรได้ด้วยนะคะ คนเจ้าชู้อะ กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนู รู้จักเพื่อนใหม่ๆมีการติดต่อสื่อสารใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆอาจจะเป็นการเรียนหรือว่ากิจกรรมอะไรที่เราสนใจนะคะที่ไปทำหรือการเดินทางได้ด้วยเนาะหรือการทำงานนะคะทำให้เราเจอเพื่อนใหม่ๆส่วน เอ่อแล้วก็จะมีคนเข้ามาจีบคุณแต่ว่าคุณก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ยังไม่สนใจนะคะหรือว่าหัวใจยังไม่พร้อมที่จะมีใครก็ได้ ในความสัมพันธ์นะคะเหมือนว่าหัวใจเราเนี่ยยัง รอที่จะลืมเรื่องราวที่ผ่านมายังรักษาบาดแผล อยู่ก็เป็นไปได้แล้วก็อาจจะมีข่าวข่าวของคนเก่าๆเนี่ยวนเวียนเข้ามานะคะ หกดาบบางทีก็เป็นความรักที่เป็นทางไกลเนาะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะความรักราศีตุลคนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งหลัง มกราคมนี้นะคะ The Moon บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีนลัคนามีนได้ด้วยกลุ่มธาตุดินมังกรพฤษภกันคนที่มี จะว่าฐานะร่ำรวยก็ไม่เชิงเนาะคนที่ชอบทำตัวไฮโซไฮซอเป็นเจ้าของกิจการเงี้ยได้ด้วยเนาะ แล้วก็ห้าดาบนะคะ ช่วงจังหวะนี้ความรักคนโสด ราศีตุล ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะเหมือนว่าเรายังคิดวนอยู่กับคนเก่าคนที่ทำให้เราหัวใจว้าวุ่นหรือทำให้เราลุกขึ้นมาไม่ได้บางคนยังนอนพร้อมน้ำตาอยู่เลยหรืออาจจะเป็นคนที่เราแอบชอบก็ได้นะเพราะบางคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยคนเก่านะไม่คิดถึงหรอกนะคะไม่คิดถึงแล้วไม่เอาไม่เอาแต่ว่าเหมือนว่าเราอาจจะมีใครที่อยู่ในใจของเราไงเออก็เรียกว่าคนที่เราแอบชอบนะคะคนที่เราดำดิ่งดำลึกอยู่กับเขานะ มองว่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะเจอเพื่อน เจอใครบางคนที่เกี่ยวข้องในสายงานสายการเรียนก็ได้นะคะค่อยๆดูกันไปค่อยๆพัฒนากันไป แต่มันมีอุปสรรคที่มาขวางกั้นอยู่นะคะมองว่า อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันคนรอบข้างไม่เห็นด้วยนะคะหรือนิสัยบางอย่างความบางอย่างที่ของใครมีมากจนเกินไปอีโก้อะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็น ตัวที่ขัดขวางระหว่างคุณกับเขาอยู่ก็ได้ ความชอบไม่ชอบ เราอาจจะรู้สึกรักชอบเขาชอบเขาแหละ นะคะแต่เขาอาจจะไม่ชอบเราไงเออมันก็หรือยังไงหรือว่ากลัวว่าเฮ้ยถ้าแบบ ถ้าบอกทุกคนว่าเขารู้สึกดีกับคุณ เดี๋ยวคนรอบข้างจะว่าเอาได้อะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าคุณบอกคนอื่นว่าคุณรักชอบคนนี้เดี๋ยวคนรอบข้างจะว่าคุณได้อะไรประมาณนี้นะคะมันมีในเรื่องของอีโก้อะไรที่ค้ำคอกันอยู่เนี่ย อ่ะต่อมา มาดูในการ์ดความรักนะคะสำหรับ ราศีตุลคนโสด ครึ่งหลังนี้ ระวังรักซ้อนนะ ฉันเริ่มหวั่นไหว รักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาส ห้าดาบบางทีก็เป็นรักซ้อนได้นะ ความรักมีปัญหาเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะ The Moon นะคะ The Moon เนี่ย บ่งบอกถึงความไม่ชัดเจน ไม่แน่ใจ คลุมเครือนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อ สิ่งที่บอกอาจจะไม่ใช่ไง บอกว่าโสดแต่อาจจะไม่โสด รักนะ แต่ก็รักอีกคนด้วย มันอาจจะเป็นแค่ความหวั่นไหวที่เรากับเขารู้สึกไปเองอะไรแบบนี้เนาะ มีลูกกับฉันนะ my baby นะคะ อืม มีทางรักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาส เออ แล้วก็มีอะไรหลอกลวงนะคะ มัน ห้าสิบห้าสิบ เนาะ ในคนที่มาดังนั้น ดังนั้นดูกันยาวๆไปก่อนนะคะ ในตัวอิทธิพลของไพ่เหรียญเนี่ย ต้องมั่นคงหนักแน่น แล้วก็ใช้ในเรื่องของระยะเวลาเนาะ เจ็ดเหรียญเนี่ย ค่อยๆดูกันไปดีกว่า อ่ะ ต่อมาการ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีตุลคนโสดจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้ขอหนึ่งใบ Old School โรงเรียนเก่า <laughs> อะไรเนี่ย จะได้ไปงานเลี้ยงหรือเปล่านะ ที่โรงเรียนเก่า <laughs> เลี้ยงรุ่นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ อ่ะ เรื่องเก่าๆมันอาจจะย้อนกลับเข้ามาให้เราได้คิดถึงนะคะ ใครบางคนที่เป็นคนเก่า ไม่ว่าจากคนที่เราเคยรักเคยชอบ เคยเป็นแฟนกัน หรือคนที่เราแอบชอบด้วย เรื่องราวบางอย่างมันอาจจะหวนกลับมาให้เราคิดนะคะ หรือมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ ไม่รู้จะกลับมาทำไมก็มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะ จำเป็นที่จะต้องทำตัวเองให้เข้มแข็ง แล้วก็แข็งแรงมากที่สุดนะคะ ในสถานการณ์ The Moon บางทีมันดำดิ่งดำลึก แล้วก็คิดวนแต่เรื่องเก่าๆซ้ำๆนะคะ เพราะว่า The Moon เนี่ยคือ ห้วยหนองคลองบึง น้ำที่มันไม่ไหล ถ้าเกิดว่าเป็นคลองแสนแสบก็คิดเอาเองแล้วกันนะคะ ดังนั้นอันไหนที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิด ที่จะต้องไปใส่ใจ ที่เราควรจะปล่อยให้มันผ่านไป คุณต้องรีบ ปล่อยให้มันผ่านไปให้เร็วที่สุด เพื่อเป็นผลประโยชน์ที่ดีสำหรับตัวคุณเอง ขอให้ราศีตุลมีความสุขสมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ